ถ้าซัดหัวไปเลยอ่ะเอ็มเอาแม็กสนใจมาเผื่อได้ไหมเอ็ม
กูตายแน่
แม็กสองแม็ก
หมด
บอลเดี๋ยวนี้เลยไหม
แพ้ว่ะไอ้โบดยาหมดแล้วว่ะดีวะ
มันแหลก เอาก็เอาอยู่ที่ใจ
เหี้ย กูนอนรอเอา
เดี๋ยวโยกรอ
ยืนดักไว้ ลุกลุกดัก
เปิดแม่เอ็มกวดแล้วใครยืนรอได้เปรียบลุงไปนอนปุ๊บแม่งมึงเสียท่าแล้วเนี่ยยา
ตาย
ไปตาย
ดู
ไอโอ๊ตมาเลย
อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ฝัน ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ทำอย่าปล่อยมันไปวันวันวันทั้งวันลอยลอย
โอ้โดนลูกหลังโอ้ออก
เมื่อไรที่คิด เมื่อไรที่ฝัน มันต้องไปลอง มันต้องไปทำ ก็ไปลองลองดู
แตกโอ้แตกโอ้ยโอ้แตกแล้ว
เอาสักอย่างพยายามจะรอคราวจะรอ
โดนแตกโอ้ยแตกโอ้ย
ไปให้ถึง ก็มั่นใจไม่เคยหยุด มั่นใจต้องลองทำต่อยมันต้องลองผิดต้องลองถูกต้องลองใหม่จะลองออกไปตามฝัน ก็ไปทำให้ดูหน่อย ก็ไปทำให้จริงจัง อยากจะทำต้องมั่นใจไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยจะลองออกไปตามฝัน อย่ามัวแต่ฟูมอย่ามัวแต่ไฟอย่าเอาแต่นอนละเมอมัวแต่คุยทั้งวันถ้าอยากให้มันเป็นจริงทำต้องลงมือทำ เอาสักอย่างพยายามจะรอคราวที่รอ ฝันไม่ไกลจะไปให้ถึง มั่นใจไม่เคยหยุด มั่นใจต้องลองทำ ต่อยมันต้องลองผิดต้องลองถูกต้องลองใหม่ต้องลองออกไปตามฝัน ก็ไปทำให้ดูหน่อย ก็ไปทำให้จริงจัง อยากจะทำต้องมั่นใจไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยจะลองออกไปตามฝัน
ของมันบ้า ของมันบ้า
บ้านแตก
ทำอะไรออกไปทำมันใจทำไปทำอะไรหากจะคิดก็ต้องฝันไปให้สุดทำอะไรออกไปทำมันใจทำไปไม่หยุดทำอะไรหากจะคิดก็ต้องฝันไปให้สุด เอาสักอย่างที่อยากจะลอง ลอง ฝันให้ไกลและไปให้ถึง ต้องมั่นใจไม่เคยหยุด จะมั่นใจต้องลองทำ ต่อยมันต้องลองผิดต้องลองถูกต้องลองใหม่ต้องลองออกไปตามฝัน ลองไปทำให้ดูหน่อย
มาเล่นเล่นเนี่ย
ลองไปทำให้จริงจัง
ไอ้เล่นเต็ม
อยากจะทำต้องมั่นใจไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยจะลองออกไปตามฝัน
วันนี้ จอเอ็มมา
แค่เธอลอง
สวัสดีครับทุกคน
ชาวได้ยินมาจอดพูดอะไร
เป็นไรวะทำไมขึ้นไปไว้ละ ใครอยู่บอร์เดอร์วะใครอยู่บอร์เดอร์วะ
เก็บไปประมาณ11ตัว ครับ นี่ไหนตัวมาแล้ว10มาเปิดกล่องไปไหนเฮีย
เวลเพลิงในดวงตาทวีความรุนแรงพาใจเรากระโจนไปร้อนแรงดังไฟร้อนเกินกว่าทุกวันที่เวียนเข้ามาแพ้จนลมลงหมดแรงอย่าหยุดยั้งลุยต่อไปสร้างแรงยอมลุกขึ้นสู้
หายไปเอ็มปืนไฟอ่ะ หน้าบ้านเอ็ม เอาไปแล้ว
ไอ้ที่ลงมา
ดังไฟใจร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงต้องตายถ้าไม่สู้ก็คงหายลุกขึ้นสู้ดังไฟใจร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหายมีเพียงกำลังใจในตัวเราแพ้เราไม่เคยหยุดจะลำบากสักเพียงใดสู้ไม่หวั่นแม้จะยอมทุกข์
ไม่น่ากลัว โอ้ยแม่งเพื่อนกูไม่มาไอ้เหี้ย น้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย ตาย
ไม่ตอบ
ทรมานแม้จะ
แบบ
เออ
ยอมทุ่มเทหมดใจคนจงเชื่อในจุดยืนจะยอมมันไปทำไมลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คง
เออ ต่อยจ้าต่อยไอ้ชื่ออ่ะ
เออเหี้ยแม่งโป๊ไปเล่นจริงจำได้จริง
อายลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงอาย
เฮ้ย ไม่ตีอ่ะ
ถ้าที่หน้าเขาก็ได้
แน่ใจระเบิดจะได้
หน้าเขามันจะได้ช่วย
ไม่รู้อ่ะ
ตาย
เยอะเยอะเยอะ
ขวาซ้าย
ขวาขวา
เออ
คอยเติมพลังงานจะมีแรงซัดซะให้มันแกร่งคงไม่อาจหยุดยืนดูแพ้ง่ายได้ลุกขึ้นมาผู้มีหัวใจลุกขึ้นมาแล้วลุยต่อไปลุกจะชาติมันจุดไฟโจรทะยานตะลุยลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงอายลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟ
อ๋อเฮียทำเหมือนเจ โอ้มึง 2.2 2.0 ใช่ไหม
ได้ตัวหนึ่ง
ถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหา
ใช่ทำเสียง
เอ้ยไม่เอาเบียร์อีกหนี
ยิงสองลูกเอง เออ สองลูกไม่ได้เอง ยิงไม่ใช่ยิง แหลกอีก
ทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนว่างเปล่า
แล้ว
ทั้งที่เรา
ตามโค้ดเอ็ม
อ่อนแอ
หน้าภูเขาเอ็ม
เสียจนอย่างนี้ แทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่
ไม่อยู่หลังรถอ่ะ
ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ไหน
ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เลิก
ทุกคนไม่ตายอ่ะเห็นปะเอ็มหน้าภูเขาอ่ะเออ
ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ
มีตัวอะไรไม่เหรอ
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง
มันอุดกูทำไมวะ
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร
จะวิ่งไปช่วยใครก่อนดีวะ โอ้พี่อย่าเพิ่งห่วงยศเลยเออ
ทั้งที่เรา
เดี๋ยวผมวิ่งไปอุ้มเลยดับ
ไม่เคยคิดร้ายใครก่อน
นะ
ถึงแม้อย่างนั้น ก็โดนสิจนเกือบยืนแทบไม่ไหว
ไปผมมือ
ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เลิก
ทำไมอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห ผมไม่ไหวเลยสัตว์โอ้ยตายตายพอดีสัตว์เอ้ย
ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอ เป็นเช่นนี้เสมอ
อันนึงเดี๋ยววิ่งไปหา
ถ้าหากว่ามากไป
โอ้ยอยู่ตั้งไกล
ให้ทิ้งไป
แต่วะ
อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เราต้องมาเจ็บแล้วไง
ไหนเอ็มหัว แตกยัง
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้
เว้ย อย่าพึ่ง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 โคเด็ก
สร้างใคร
เฮ้ยเดี๋ยวรอให้มันวิ่งมาหน่อย
เอายังเอาเลยนะเอาเลยนะ
แตก ได้ปะวะ
เราแป๊บนึงยิงเลยยิงเลยยิงเลยเด็ดด้วยเลย ดวงดวง
เฮ้ยหลังบ้านมีใครบอกไงเกย์อะใจเย็นเกาะไม่ใช่
ถ้าหากว่ารักไป
ไม้แตก
ให้ทิ้งไป
กระเป๋ากระเป๋า
อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงเขี้ยอะไรวะ
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้
พอ วิ่งข้างใน
สักใคร
วิ่งรวมในดิ
บ้ายิงไม่กี่นัดแตก
ไอ้ลีน้ำอย่าเพิ่ง
มีอีกว่า